ไฟไหม้บ่อขยะแพรกษาสมุทรปราการซ้ำอีกเป็นครั้งที่สามเจ้าหน้าที่เร่งสกัดเพลิงล่าสุดใช้เวลาสองชั่วโมงควบคุมเพลิงอยู่ในวงจำกัดด้านนายกอบตเผยคนเผาขยะหวังเผาลอกทองแดงไปขาย มูลนิธิกระจกเงาได้รับการยืนยันจากพ่อของน้องเพลงหรือว่าเด็กหญิงเกตมาศรำนาวัยสิบเอ็ดปีแล้วว่าศพที่พบเป็นลูกสาวของตนที่หายตัวไปโดยจำรอยแผลเป็นและสร้อยข้อมือได้ ผลการกวาดล้างอาชญากรรมตามแผนปิดเมืองสยบโจรโค่นอิทธิพลรวมสิบวันเจ้าหน้าที่ยึดปืนเถื่อนห้าสิบแปดกระบอกกระสุนปืนยาบ้าเกือบ หนึ่งหมื่น เม็ดยาไอซ์และชาวต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองอีกห้าสิบเอ็ดคน ล่าสุดตำรวจกำแพงแสนทำลายระเบิด ที เอ็น ที ซุกหน้าประตูวัดอ้อน้อยหลังจากที่ทราบว่าพระพุทธอิสระจะนำมวลชนเข้าพักในคืนนี้ล่าสุดเจ้าหน้าที่เร่งเก็บหลักฐานคาดเป็นการข่มขู่